สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำผัดขนมจีนสูตรโบราณนะคะ วัตถุดิบของเราก็แม่ย่าเตรียมมาตรงนี้นะคะ มีเส้นขนมจีนที่แม่ย่าต้มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็ มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็มีน้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็มี กระเทียมที่สับแล้วนะคะ เราก็จะเอา เส้นขนมจีนนะคะ ที่เรา เราก็จะบี้นะคะ บี้เส้นขนมจีน แบบนี้นะคะ เราก็จะเอา เครื่องปรุงนะคะ ลง ลงไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แม่ยาใช้ประมาณนี้ ซีอิ๊วดำของญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะขยำนะคะ ที่นี่ไม่มี ซีอิ๊วของไทยนะคะ เราก็ใช้แบบของญี่ปุ่นแทนได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปผัดกันนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าใช้ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ชิมรสนะคะ เราชอบ เค็มมันหวานเราก็เติมได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยเราใช้ซีอิ๊วซีอิ๊วหวานนะคะ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะคะ ที่เรา ทำ ไข่พะโล้นะคะ อันนี้แม่ย่าใช้ของญี่ปุ่นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไป ผัดกันค่ะ แม่ย่าตั้งกระทะใช้น้ำมันสองช้อนชานะคะ พอกระทะร้อนเราก็จะเอากระเทียมลงไปนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ รอให้กระเทียมมันเหลืองนะคะ เราก็จะ ปิดเตานะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วใช่ไหมคะ เราก็ จะ นี่ค่ะ เก็บกระเทียมไว้โรยหน้าเนาะ เราก็ใช้น้ำมัน ของกระเทียมนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดเลยนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ เปิด เปิดไฟปานกลางนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันที่เรา ผัดกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผัด ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันให้หอมนะคะ ปรุงรสที่เราชอบนะคะ หวานมันเค็มนะคะ นี่ค่ะ ผัดขนมจีนแม่ย่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย ขนมจีนผัดของเราเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ โอ๊ยโทษทีค่ะ <laughs> ขลุกขลักไปหน่อยนะคะ เราก็โรยหน้านะคะ โรยหน้าด้วย หอมเจียวนะคะ แต่งหน้าด้วยผักชีต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ผัดขนมจีนสูตรโบราณของแม่ย่านะคะ กลมกล่อม หวานมันเค็มนะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆอร่อยค่ะ ขนมจีนผัดสูตรโบราณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ